อัปเดตสภาวะตลาด DW ปี 2564 นะครับ ครึ่งปีแรกกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ นักลงทุน DW ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DW16 Turn Pro นะครับ รายการดีๆที่มาแชร์ความรู้แล้วก็ข่าวสารนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งบอสจิรวัตรครับ
ครับกับผมปั๊มพานุพันธ์นะครับจากทีมรีวิว16นะครับเช่นเคยนะครับโอเควันนี้ก็มาอัปเดตสภาวะตลาดกันเนาะหลังจากที่เรา
ครับ
เรียนรู้เรื่องเทคนิคเนาะทิปต่างๆกันเยอะแล้วอันนี้เรามาอัปเดต ตัวเลขกันบ้างเนาะ
ครับครบพอดี 6 เดือนแรกนะครับของปีนี้นะครับ 2021
โอเค ก็ตอนนี้เนี่ยสภาวะตลาดของ
เรา
DW เนาะช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ครับวันนี้ก็ตัวเลขเน้นๆนะฮะ
โอเค
ก่อนเลย อย่างอื่นก็คือดูมูลค่าการซื้อขายนะครับ มูลค่านี่เป็นหน่วยเป็นบาทนะฮะล้านบาทนะครับนี้นะฮะ
ครับ
เติบโตต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งดูกัน ในชาร์ตเนี่ยก็คือมี3เส้นนะครับ
อ่า
เป็นมูลค่าซื้อขายสะสมนะฮะมันก็จะเริ่ม0บาทเนาะทางซ้ายมือแล้วก็ลากสะสมขึ้นไป
ครับ ใช่ตรงนี้เนาะ ครับ
จนจบสิ้นปีนะครับ3ปีเรามา3ปี3เส้นนะครับ3สีเลย
อ่า เรามาเทียบเนาะช่วงเวลาเดียวกันของแต่ละปีเนาะ
ครับปี 2019 นะฮะปีก่อนโควิดนะครับเส้นเทานะฮะลากขึ้นมาจบที่ประมาณครึ่งปีถ้าครึ่งปีของปี 2019 น่าจะอยู่กับ 500,000 กว่าๆเนาะ500,000 กว่าๆปีที่แล้วนะฮะสีฟ้านะครับปี
ประมาณเนาะที่ตัวเลขนี่เนาะประมาณ แสน
2020 นะครับ ก็อยู่เกือบ 800,000 ล้านล้านนะครับครึ่งปีแรก
ครับ
แต่ปีนี้ครับเท่าไหร่ครับ
อืมปาไปล้านล้านแล้วนะครับณตอนนี้เนาะ
ล้านล้านโอ้โหล้าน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 บาทนะฮะมูลค่าซื้อขายของ
ครับ
DW นะ DW อย่างเดียวสะสม
ต้องบอกว่าฮอตมากเนาะในช่วงนี้
เก็งกำไรเยอะจริงๆนะครับเนี่ยดูตัวเลขที่ผมทำมาก็จะเป็นครึ่งปีแรกปี
ครับ
2021 นะครับ 1,70,000 ล้านบาท นะฮะเทียบกันกับ
ครับ
period เดียวกันของปีที่แล้วนะปี 2020 นะครับก็ 760,000 เอง 760,000 ล้านบาทนะฮะโตขึ้นมา
ครับ
40% นะครับในช่วงเวลาเดียวกันโอ้โห
เรียกว่า เกือบครึ่งเท่าตัวเลยเนาะ
เยอะมากนะฮะโตทุกปีนะครับ
ครับ
นะเดี๋ยวเราไปเจาะดูกันต่อนะครับ มาเทียบกับ มูลค่าการซื้อขายของตลาดเซ็ตด้วยนะครับอ่ะเผื่อใครไม่รู้
ครับ
DW ที่เทรดกันอยู่เนี่ยที่เทรดกันในสตรีมมิ่งหรือว่าแอปต่างๆนะฮะมันก็อยู่ในตลาดเซ็ตเนี่ยแหละตลาดเดียวกันเลย
ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยแหละเนาะใช่ก็คือซื้อขายในตลาดหุ้นเนี่ยครับ
ใช่เวลาคีย์ไปแล้วเจออะไรอักษรยาวๆนั่นแหละครับ DW นะฮะอยู่รวมอยู่ในกับหุ้นอ้างอิงออกมาเลยครับอยู่ที่เดียวกันเลย
ใช่
โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะฮะอันนี้ผมทำเป็นเฉลี่ยต่อวันเนาะหน่วยล้านบาทนะครับ
ครับ
กราฟแท่งนะฮะสีส้มก็จะดูเฉลี่ยต่อวันในแต่ละปีนะตั้งแต่ปี 2017 มาจนถึงปี 2021 นะครับเฉลี่ยต่อวันเนี่ยก็จะเห็นว่าโตขึ้นเรื่อยๆนะจาก 2,300 ล้านบาทต่อวันเฉลี่ย เป็น 4,000 เฉลี่ยเป็น 6,000 6,800 นะครับแล้วปีนี้ 2021 เป็น 9,000
9,000 เรียกว่าโตแบบกระโดดเลยเนาะ
9,000 ล้านบาทต่อวัน ใช่ปีนี้นี่โอ้โหจริงๆตั้งแต่ต้นปีนี่หมื่นล้านบาทต่อวันนะแต่พอดีมันก็พอ
ครับ
Q2 มันโผล่ขึ้นมา เฉลี่ยกัน6เดือนแรกของปีนี้เนี่ยก็ลดลงไปเหลือ
อะไร ตกลงมาหน่อย
9,000 ดอกไปนิดนึง
แต่ก็ยังเยอะอยู่นะครับตอนนี้ต่อวันนี้คือเยอะมากเนาะ
เยอะ เยอะมากเยอะมากโอ้โหจริงๆเทียบปีแล้วนี่กับ 6-7 พันเนาะ
ครับ
โอเคแล้วไอ้แท่งส้มเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะของตลาดหุ้นบ้านเราตลาดเซ็ต
ครับ
นะก็จะเป็นเส้นปะสีดำนะครับก็จะดูตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยก็ประมาณ 5% ขึ้นมาปี
ครับ
2018 7% ปี 2019 11.8 ปี 2020 นะครับ
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยลดลงมา 10% ปีนี้ครึ่งปีนี้นะฮะก็
ครับ
ประมาณ 10% แล้วกัน 9.7 นะ 10%
อืม ก็เราจะเห็นว่ามูลค่ามันโตเนาะเหมือนมันจะโตขึ้นเนาะแต่จริงๆแล้วพอเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับ volume ตลาดแล้วกันเนาะมันก็คือ drop ลงมานิดหน่อยต้องบอกว่าทั้งตลาดเนี่ยโตขึ้นไปเนาะ
วอลุ่มตลาดก็โตด้วย ใช่ถ้าใครได้ตามเลขมูลค่าซื้อขายของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็
ครับ
ช่วงต้นปีนี้ก็แตะแสนล้านบาทนะต่อวัน
อืม
ในนั้นเนี่ย 10% ก็มาจาก DW เนี่ยแหละครับ
อ่าใช่
ประมาณนี้ก็จะเห็นว่ามันโตทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ DW ก็โตไปด้วยนะ
ใช่
โอเคสไลด์นี้จำนวน DW ในตลาดนะครับเริ่มทรงตัวนะครับก็คือจำนวนซีรีส์ที่ออกไอชื่อยาวๆที่เราเห็นกันเนี่ยเวลา key trade กันเนี่ย นะเฉลี่ยต่อวันก็จะมีให้ นักลงทุนได้เลือกสรรว่าจะเทรดอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยมีประมาณปีนี้ก็เฉลี่ยสัก 1,738 ตัว
700 ซีรีส์ก็คือคุณเปิดมาในหนึ่งวันเนี่ยคุณอาจจะมีซีรีส์ให้เลือกเล่นอยู่ประมาณ1,700กว่าตัวเลยนะพูดอย่างนี้
1,700 โดยเฉลี่ยนะครับ
เลือกกันไม่หวานไม่ไหว
ไม่หวาดไม่ไหวเลยแล้วก็ 1,700 เนี่ยก็จะอ้างอิงกับเนี่ยฮะ Set 50 Index แล้วก็หุ้นที่อยู่ในเซ็ต100เนาะ
ครับ
ก็นับว่ามี
ก็คือถ้านักลงทุนเปิดมาแล้วเอ๊ะมีเยอะเหลือเกินไม่รู้จะเลือกอะไรก็เราสามารถไปดูวิธีเลือกในคลิปเก่าๆเราได้เนาะ
ใช่ครับไปฟิลเตอร์ดูก่อนเพราะเนี่ยถ้าเฉลี่ยสมมติ100ตัวเนาะ100 ตัวในเซ็ต100เนาะ
ครับ
DW มันออกได้เฉพาะสมาชิกเซ็ต100ใช่ไหมครับถ้าเฉลี่ยกันก็ หาร100เข้าไปเนี่ยก็ตัวหนึ่งเนี่ย ก็มีสัก17 DW นะที่อ้างอิงถึงนะ ประมาณแล้วกันประมาณเมื่อก่อนเนี่ย 1,200 เนาะ
ครับ
แล้วก็ผู้ออกจะหน้าใหม่หน้าเก่านะผู้ออกก็
ครับ
ออกกันเยอะขึ้นแล้วกันโดยรวมนะครับ 1,200 ไป 1,400 ตอนปี 2019 18 นะครับ 2019 20 แล้วก็ 21 เนี่ยเฉลี่ยก็แฟลตนะครับอยู่ที่ 1,700 โอเคก็จะให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นด้าน demand เนี่ยมูลค่าซื้อขายสไลด์ก่อนหน้าเนี่ยกับ supply เนาะก็คือจำนวนซีรีส์
ครับ
DW ที่ นักลงทุนสามารถเลือกซื้อกันได้เนี่ยก็เยอะนะไปทางเดียวกัน
มาก มีตัวเลือกมากขึ้นแล้วกันให้นักลงทุน
ใช่ก็ดีกับนักลงทุนครับการแข่งขันเนาะ
ครับ โอเค
โอเคกลับไปที่มูลค่าซื้อขายอีกสักนิดนะฮะว่าปีนี้สะสมรวมกันได้
ครับ
1,70,000 ล้านบาทว่า1ล้านล้านบาทแล้วกันเนี่ย6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ลาลา
มันไปแบ่งออกเป็นประเภทได้กี่สัดส่วนเท่าไหร่นะอันนี้ผมแบ่ง
เนาะนิยมซื้อขายในตัว ใดกันบ้างเนาะหมายถึงว่าประเภทใดกันบ้าง
ใช่ อันนี้ใช่ครับอันนี้ผมแยกเป็นกว้างๆแล้วกันนะครับเป็นหุ้นรายตัวนะครับ
ครับ
กับ Set 50 นะฮะ
อ่า
DW ที่อ้าง N Set 50 จะเห็นว่าโอ้ Set 50 DW นี่ เกินครึ่งนะฮะ 53% เนี่ย
ก็ต้องบอกว่า
จาก
Set 50 นี่เป็นตัวที่ฮอตที่สุดเนาะถ้าเทียบกันในตลาด
ใช่
DW เนาะ
ใช่ถูกต้องเรียกว่าเทรดอะไรไม่รู้อ่ะต้องไปตาม story ในหุ้นตัวนั้นตัวนี้ไม่เป็นไรเทรดตลาดเลยแล้วกัน
ครับ ซื้อตลาดเลยโอเค SET 50 เลยละกัน
ใช่ put call อะไรอย่างนี้ว่ากันไปนะครับ
ครับ
40% ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นหุ้นรายตัวนะหุ้นรายตัว
อืม
โอเค อื่นๆนะครับอีก 7% ประมาณนี้
ครับ
เดี๋ยวเราไปเจาะลงเข้าไปในมูลค่าซื้อขายต่อไปอีกนะครับเราจะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมหยิบ 40% เมื่อกี้มาก่อนนะครับก็คือ 400,000 ล้านบาทเนี่ยก็ที่อยู่ในหุ้นรายตัวเนี่ยเจาะเข้าไปในนี้ เป็นหุ้นไหนกันบ้าง
ที่ฮอตฮิตเนาะในครึ่งปีแรก ของปี2564เนาะ
ใช่ เซอร์ไพรส์นะผมเซอร์ไพรส์ตอนแรกผมเดาในใจก่อนทำตัวเลขเลยก็คือเดลต้าแน่เดลต้าแน่
ว่าฮอตแต่จริงๆเนี่ย KCE เอ้ย KTC ขอโทษครับ KTC ที่มา
ใช่
แรงแซงโค้ง
แรงโค้งชนะกันนิดนึง
ครับ
คนเล่นกลุ่ม Finance เนาะ
ครับ
บัตรเครดิตใช่ไหม
ใช่
โอเคแล้วก็เป็นสวัสด์นะครับ
ครับ
GPSC นะ 4% KCE โอ้โหนี่ rally up ขึ้นมาก็เล่น
ครับ
คอกันเยอะนะผมว่า 4% นะ
แต่ก็คุ้นหูกันดีเนาะช่วงนี้4-5ตัวนี้เนาะ
ก็ยังเล่นกันอยู่นะยังเล่นกันอยู่
ครับ
<laughs> เล่นถึงณปัจจุบัน
ใช่
ที่อัดกันก็เดือน 7แล้วนะก็ยังเรียกนะว่าฮิตกันตั้งแต่ต้นปียันกลางปีเลยนะครับโอเค
ครับ
ประมาณนี้นะครับอื่นๆอีก 75% นะครับ
นี่คือในก้อน หุ้นรายตัวเนาะ
เอาอีกมากมายใช่ใน100ตัวก็ อีก โอเคมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับมูลค่าซื้อขายอีก 53% ที่เหลือเนี่ยหรือก็คือ
ครับ
567,000 ล้านบาทเนี่ยก็คือ Set 50เนี่ยแบ่งเป็น Call กับ Put สัดส่วนเป็นอย่างไรบ้าง
เซอร์ไพรส์ครับคุณ ตอนแรกผมเดาเล่นๆเนาะว่าคนอาจจะเล่น call กันเยอะกว่าเนาะตลาด
นะเห็นตลาดมันนั่นก็ขึ้นมา 1,600 อ่ะ
ขึ้นนะใช่ขึ้นนะ
<laughs> เราก็คิดว่าพอแน่ๆ
แต่ว่าเอ๊ะแปลกใจเฮ้ยทำไมคนเล่น put กันเยอะกว่าเนาะพอตัวเลขออกมาเอ๊ะ
คือขึ้นมาแบบไม่ไว้ใจอ่ะก็จะ short สวนนะครับเอาตรงๆเลยถ้าเห็นเลขอย่างนี้เนี่ยปีนี้
ครับ คนรอแช่งเนาะต้องบอกว่าคนรอแช่งตลาดอยู่
คือสายแช่งเลยก็คิดว่าไม่ผมคิดว่าหลายท่านนะพอมาถึงแนวต้าน
ครับ
1,500 1,550 1,600 เนี่ย มีซัดกันบ้างแหละ
อ่า
พุท DW เนี่ย
ครับ
โอเคก็คิดเป็น
แต่ไหนด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างเนาะก็หลายๆท่านอาจจะคงคิดว่าตลาดมันน่าจะลงใช่ไหมก็ซื้อ put DW กันเยอะเลย
ใช่ 61% น่ะ 60-40 อ่ะ ประมาณ 350,000 ล้านบาทอ่ะเป็น put SET 50 DW นะครับ
อืม
อีก 40% เนี่ยเป็น
ครับ
call SET 50 นะครับอีก 220,000 ล้านบาทนะครับ ก็นะว่าค้านความการเดาอ่ะนะก่อน
อืมใช่
ไปเอ้ทำผิดฝั่งหรือเปล่าว่ายังแบบขอดูตัวเลขที
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ มี มีเซอร์ไพรส์กว่ามีเซอร์ไพรส์กว่าก็คือ
โอเค
พอคนเล่น SET50 เนาะ put กันเยอะเนาะแต่ภาพนี้ก็เฉลยเนาะ
คือ ย้อนกลับไปถึงอันนี้ผมหยิบครึ่งปีหลังปี 2020 มาเนาะ
ครับ
ประมาณเดือน 11 เนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
ครับ
มันก็แรลลี่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ
เนาะณช่วงนี้เนาะ
ใช่ sideway up อะเรียกว่า sideway up อย่างช้าๆมาก็ร่วมกันก็สัก8 เดือนอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ตามภาพเลยจนมาถึงเส้นป่าแดงเนี่ยคือเส้นป่าแดงนี่คือเข้าปี 2021 ละ
ครับ
6 เดือนที่หลังเนี่ยก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆก็ค้านสายตา
ครับ
ผมว่านักลงทุนหลายๆท่านก็ค้านสายตาเพราะว่าดูจาก volume การซื้อขายเมื่อกี้เนี่ย 60% นะครับ ซื้อ put SET 50 อ่ะ
อืมใช่นี่เนาะ60
ใช่ แล้ว
อันนี้เรานับเฉพาะ2021นะ2564เนาะประมาณก็คืออาจจะ
ใช่
จบปีเอ๊ะอาจหลายท่านอาจจะมองว่ามันขึ้นมาเยอะเนาะก็มีคนเริ่มแช่งแล้วก็เป็นไปได้ <laughs> คนเริ่มซื้อพูดกันเลย
แล้วมันก็ sideway up มา
แต่ตลาดก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ก็ ครับก็หวังว่าจะคัดกันนะต้องมีแผนชัดเจนอ่ะถ้ามันไม่เป็นไปตามแผนเราก็ต้องยอมอ่ะ
อ่า
ถ้าดูอย่างนี้นะ
ใช่
โอเคครับ
แล้วถ้าเป็น ก็ชาวสวนเนาะถูกใจเนาะ
ใช่แล้วก็ call อีก 40% ที่เหลือก็คง happy ครับก็ได้น่าจะได้กำไรสักส่วนใหญ่แหละโอเคแล้วผมก็เอามูลค่าซื้อขายของเซ็ตมานะก็จะเป็นกราฟ
ครับ ครับ
แท่งสีเทาด้านล่างนะ
อืมเนาะ
จางๆหน่อย ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ตอนที่มันโห เริ่มแรลลี่ตั้งแต่ ตอน November ปีที่แล้วเนี่ยลากมาเนี่ยก็โหมูลค่าซื้อขายนี่เรียกว่าคนละเรื่องเลยนะกับก่อนหน้านั้น
ครับ ใช่
เฉลี่ยเนี่ยกะด้วยสายตานี่สักแสนล้านบาทต่อวันนะครับ
ต้องเรียกว่าเกือบเท่าตัวเลยเนาะเยอะเยอะมากเนาะเพิ่มขึ้นมา
เยอะมากเยอะมากพอก็เป็น volume เนี่ยที่ดันตลาดมาถึงวันนี้ได้นะ
ครับ
1,600 ก็ไปแตะมาแล้วเนี่ย
อืม
โอเคก็แล้วใน 10% ก็เป็น DW ครับอย่างที่บอก
ครับ
โอเคครับประมาณนี้นะฮะภาพรวมตลาด และเดี๋ยว
ครับ
quarter ถัดไปเดี๋ยว quarter 3จบเดือน9ปุ๊บเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตตัวเลขกันนะแล้วถ้านักลงทุนคนไหนอยากให้ทางผมคุณปั๊มนะทีมงานเนี่ยเอาตัวเลขไหนมามีคำถามอะไรก็
อัปเดต
คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ
คอมเมนต์ได้เนาะครับ
Facebook YouTube นะฮะเราจะได้แบบเอาข้อมูลที่เรียกว่าตรงใจนักลงทุนมา รายงานให้ท่านฟัง
ครับ โอเค
<laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ
ครับครับก่อนจากกันครับเช่นเคยครับโอเค
เช่นเคยครับผม
ก็ฝากช่องทางต่างๆของเราเนาะโอเค
ครับ Line OA
ก็มี ทาง LINE นะครับก็พิมพ์ @dw16 นะครับลงทุนก็สามารถขอตารางได้เนาะหรือว่ารับ การแนะนำเทรดประจำวันได้นะครับทาง LINE เนาะก็พิมพ์ชื่อหุ้นเพื่อเอาตารางได้เลยเหมือนกัน ก็มีแนะนำตัวต่างๆเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกช่องทางนึงก็คือ Line Open Chat นะครับก็เข้ามาพูดคุยเนาะแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้กับนักลงทุนท่านอื่นๆ
ครับ
รวมถึงมีกูรูของทาง DW16 อยู่ด้วยนะครับอันนี้
ครับคอยแนะนำอยู่
ครับ
แล้วก็ Facebook นะครับบ้านหลักของเราคือโอ้ช่องทางติดตามเยอะเหลือเกินนะฮะขอช่องทางเดียวได้ไหมหลักๆไป
ครับ
Facebook เลยครับผม
ครับเข้ามา Facebook ก่อนเนาะมันจะมีลิงก์ไปทุกช่องทางเลยกันคุณ
ใช่แล้วก็ถูกใจอันไหนก็ครับก็ Subscribe Follow กันได้นะครับ
ครับครับ
แล้วก็อย่าลืม YouTube ถ้าชอบรายการนี้เราก็ทุกอาทิตย์นะครับวันเสาร์ 10 โมงเช้าเนี่ยจะอัปเดตคลิปDW16
ครับ
Turn Pro นะครับ
ครับ
เพื่อเสริมอาวุธนะฮะให้นักลงทุนเก่งขึ้นนะในตลาด DW นะครับ
เรียกว่ามาอัปเดตตัวเองกันเนาะ
ติดตามกันได้นะฮะ ใช่ก็จะมีคลิปทุก episode เลยนี่เราทำถึง EP 27 แล้วเนี่ยโหก็มี 20 กว่า EP ให้ไปศึกษานะครับรับรองว่าได้ความรู้พร้อมเทรดแน่นอนนะฮะลงสนามจริงได้เลย
ครับ ดูย้อนหลังได้เนาะความรู้นี่ไม่มีอายุเนาะ
ใช่ครับ ใช่ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ทางทีมงานกันผมกับปั๊มก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ